ใกล้จะสิ้นเดือนแบบนี้เหมือนจะสิ้นใจเลยแหละครับ เงินเดือนก็ใกล้จะหมดแล้ว วันนี้มาทำเมนูอร่อยๆ ง่ายๆ แถมประหยัดงบกันดีกว่าครับกำเงินไปตลาด ยี่สิบถึงสามสิบ บาทก็ซื้อวัตถุดิบได้แล้วล่ะครับ กับเมนูผัดคะน้าปลากระป๋อง รสชาติเข้มข้นหอมปลากระป๋องนัวๆ สูตรนี้รับรองว่าทำง่ายมากๆ อร่อยได้ภายใน ห้า นาทีครับ ใครๆก็ทำตามได้แน่นอน มาเข้าครัวจดสูตรพร้อมผมกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็นำผักคะน้าไปล้างน้ำให้สะอาดครับ พอล้างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆขนาดพอดีคำ หั่นเสร็จแล้วก็นำไปใส่จานพักไว้ครับ นำกระเทียมมาตำในครกครับ ตำไปพอหยาบ จากนั้นก็ใส่พริกแดงมาตำรวมกับกระเทียมในครกได้เลยครับ ตำเสร็จก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อมาก็ตั้งกระทะไฟกลางครับ เติมน้ำมันลงไป เมื่อน้ำมันเริ่มเดือดแล้วก็ใส่พริกกับกระเทียมที่ตำไว้ลงไปเลยนะครับ ขั้นตอนนี้กลิ่นฉุนมาก ระวังจามกันด้วยนะครับ เมื่อพริกกระเทียมเริ่มสุกส่งกลิ่นฉุนแล้วก็ใส่ปลากระป๋องลงไปในกระทะได้เลยครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลา ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย จากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน พอได้ที่แล้วก็ใส่คะน้าที่เตรียมไว้ลงไปได้เลยครับ ใส่ลงไปแบบนี้เลย ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน กลิ่นหอมมาก ผัดจนทุกอย่างสุกทั่วเลยแหละครับ เมื่อได้ที่แล้วก็ยกกระทะลงตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟได้เลยครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับกับเมนูผัดคะน้าปลากระป๋อง คะน้านุ่มๆกรอบๆเคี้ยวเพลินๆ ปลากระป๋องฉ่ำๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมาก สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติด Cooking และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวด้วยนะครับ